แคลเซียมและโบรอนเป็นธาตุอาหารที่มีบทบาทสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืช เมื่อพืชขาดแคลเซียม จะพบอาการใบอ่อนบิดงอรากไม่ขยายผลแตกหรือเนื้อเละ ส่วนการขาดโบรอนทำให้ยอดอ่อนชะงักดอกไม่ติดและผลร่วงง่าย ปัญหาเหล่านี้ลดทอนทั้งผลผลิตและคุณภาพทางการเกษตร แคลเซียมทำหน้าที่เสริมสร้างความแข็งแรงของผนังเซลล์ ขณะที่โบรอนช่วยควบคุมการเคลื่อนย้ายแคลเซียมและน้ำตาลภายในต้น ทั้งสองธาตุจึงมีความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกัน หากขาดธาตุใดธาตุหนึ่ง กลไกการเจริญเติบโตย่อมถูกรบกวน จากข้อมูล พบว่าอัตราส่วนแคลเซียม สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกับโบรอน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นสัดส่วนที่เหมาะสม ช่วยให้พืชดูดใช้ธาตุอาหารได้อย่างสมดุล ส่งเสริมการติดผลและยกระดับคุณภาพผลผลิตอย่างชัดเจน ดังนั้นการจัดการธาตุแคลเซียมและโบรอนอย่างเหมาะสม คือกุญแจสู่ความสำเร็จของการผลิตพืชเชิงคุณภาพและยั่งยืน สั่งซื้อแคลเซียมโบรอนโดยตรงจากฟาร์มเกษตร แคลฟ้า ขนาด หนึ่ง ลิตร ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเงินปลายทาง สั่งซื้อหรือทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ